รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคำติชมรวมไปจนถึงคอมเมนต์ที่มีมาในรายการด้วยค่ะวันนี้รายการส่องธรรมเริ่มต้นที่เราจะพาไปที่ใดนั้นติดตามเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย การจะชมรายการ วันของเราอยู่เช้าของวันเสาร์นี้ ย้อนไปเมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา ถ้าในอดีตเรียกว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แต่พอมาถึงวันนี้เราได้เปลี่ยนไป ว่าเป็นคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาพลบเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ นับแต่พระองค์ทรงพระราชสมภพมาถึงวันนี้เป็นเวลาเก้าสิบห้าพรรษา เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา ทางพยานมาฆบูชาสอน ซึ่งตั้งที่หมู่สาม ตำบลที่กาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็จัดงานบำเพ็ญกุศลถวายแก่พระองค์ท่าน ก็มีประชาชนมากันร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก เฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ครอบครัว ดร.ละมูลลือสุขประเสริฐ พร้อมทั้งบุตรธิดาท่าน เดินทางมาจากนู้นจังหวัดสมุทรสาคร มาเป็นประธานในพิธี บวงสรวง พระสยามเทวาธิราชพระประจำพระชนมวาร เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข แก่พื้นแผ่นดินไทยและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า แล้วก็ได้บำเพ็ญทักษิณานุปทาน ถวายแก่พระองค์ท่านในภาคเช้า ก็ต้องขอโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง กับดร.ละมูลลือสุขประเสริฐ นะพร้อมทั้งบุตรธิดาท่าน นะแล้วท่านก็ได้มีโอกาสได้สมทบทุน นะในการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี มาด้วยดีมาตลอด ในภาคเพล ก็มีท่านเกษมเกษมปัญญา ผู้ปรึกษาอาวุโส ประจำสำนักอธิบดีภาคหนึ่ง แล้วก็ดรสุจิตราทรงมัจฉา ดรโดมโป่งฟ้าแล้วก็เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านทั้งสองก็เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วจากนั้นแล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงาน ภาคภาคเพล นะ ก็โมทนา ท่านทั้งหลายอนุสรณ์สถานในความจงรักภักดีนี้ ได้ดำเนินการสร้างมาแล้ว ถึงวันนี้ครบสองปีเต็ม เพราะอะไรเพราะได้ปฐมฤกษ์ในการตอกเสาเข็มเมื่อวันที่ห้าธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงหกสิบสี่ก็สองปีเต็มพอดีพอดี นะก็คิดว่าอีกไม่กี่เดือน ก็จะสำเร็จเรียบร้อย ท่านนับแล้วปัจจุบันก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขาดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จเรียบร้อยทุกๆประการสมกับความตั้งใจของทุกท่านทุกคน ที่จะสร้างอนุสรณ์สถานถวาย ต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงคุณประเสริฐ ในโลในในอนุสรณ์สถานแห่งนี้ก็ประดิษฐานพระรูปหล่อ คณะทรงผนวดหน้าตักถึงสามเมตรด้วยกันดังที่ท่านทั้งหลายปรากฏในสายตานี้ ท่านทั้งหลาย ถ้ามีโอกาสผ่านมายังจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญพรเข้ามารับราชการได้ หรือท่านทั้งหลายที่ชมรายการอยู่แล้ว มีกุศลจิตศรัทธาที่จะส่งเสริมและผลในการในการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีให้สำเร็จลุล่วงไปนั้น ท่านทั้งหลายก็มีช่องทางในการที่จะสนับสนุนได้สองช่องทางด้วยกันช่องทางหนึ่งคือเดินทางมายังจังหวัดนครนายกที่พระยานมาฆบูชาสอนซึ่งตั้งอยู่หมู่สามตรงพระเมืองจังหวัดนายกใกล้น้ำตกสิกาหรือโทรศัพท์ติดต่อเจ้าที่ก็จะจะบอกเลขบัญชีไปขอเจริญพร
ท้ายสุดของรายการในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณห้องเสื้อสุพยลักษณ์ค่ะสำหรับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความเป็นไทย ร่วมกับกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรม วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ